ก็โดยวันนี้นะครับพี่จะมาเป็นวิญญาณนะครับพี่อยากรู้ว่าการที่ไม่มีตัวตนเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะครับก็อันดับแรกนะครับเราก็ต้องแบบว่าซื้อบทบาทก่อนนะครับซึ่งวิญญาณอยู่ตรงไหนเอานี่ไงครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดาวทองแน่นอนครับว่าพี่ไม่ พี่ไม่เติมขนาดนั้นแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะซื้อผ่านคุกกี้นะครับ
หวังว่าคุณจะชอบโชว์นี้นะ
ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นวิญญาณเหมือนพี่นะครับก็
หวังว่าคุณจะชอบโชว์นี้นะ
กดไลค์ซะ แล้วเราก็จะอยู่แก๊งผีด้วยกันนะครับ อุ้ย
และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้นแล้ว
เอาจริงเนี่ยวิญญาณน่าจะเหมาะกับนี่แหละครับปุ่มกด น่าจะเหมาะกับปุ่มกดมากที่สุดละวิญญาณอุ้ย เมื่อกี้ลั่นนะครับ ไม่รู้จริง ดีแล้วแหละจะได้มีคนมาปาด โอเค หลังความตายคุณจะกลายเป็นวิญญาณยืนให้ปาดแบบโก้ๆเลยครับ ปาดฉันหน่อย ไม่มีใครปาดเลยเหรอปาดหน่อยสิปาดปาดเร็วปาดเร็วปาดเร็ว ปาดดีๆ ไม่ไม่มีใครมาติดกับเลยแหละ เอาหน่อยครับเอาหน่อย ไอ้สีม่วงแก้ไฟนะเมื่อกี้เหมือนสีแดงวิ่งมาด้านซ้าย แดงเป็นหรือเปล่า แดงหายแล้วตอนนี้ น้ำเงินทำ quest น้ำเงินไม่น่าใช่นะ เราต้องหาตัวแฝงให้ได้กันนี่ไงตามเลยตามเลย ปาดเร็วปาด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 เลยดิปาดผมหน่อย เออลองลองเนียนดิเผื่อมันคิดว่าเป็นตะกะแต่จริงไม่มีตะกะนะ อู้ น่าจะโดนอะ
น้ำตาลเป็นครับ น้ำตาลก็เป็นครับ น้ำตาลก็เป็น
ทุกคนโหวตสีแดง
ได้ยังไงก่อน
เมื่อกี้มันโดดมันโดดท่อหน้าต่อตา
สีแดง สี
วิศวกร
เป็นได้ไงน้ำตาลอยู่ที่โรงอาหารนะ
มาทุกวัน
ผมสิงร่างมัน
เอา
มันเป็
โอ้โหใครเป็นไว้เดาเดาเรามาหน่อยที่เราเป็นวิญญาณอะใครเป็นไว้อะเดาเรามาหน่อย
นสี เขียวกับไอ้สีเขียว
อันนี้แบบตรงๆ
ผมพยายามจะสิง
แล้วใครจะไปเราอ่ะ
ไอ้
เอ้ยเดาให้หน่อยดิจะทำคลิปได้ปะ
แล้วผม ครับเป็นไอ้สีแดงไอ้สีแดงก็ฆ่าเพื่อนผม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยใครใครเป็นไว้เดาให้หน่อยจะทำคลิปเร็ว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 
สีเขียว
อยากทำคลิปวิญญาณอะมาได้จับผมดิเออกล้าปะล่ะกล้าปะ เออคือคุณไม่กล้าเออ
ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ
ไม่ไม่คือเดาไง
YouTube เหรอทำ YouTube เหรอ
ใช่ใช่เราลง YouTube คุณก็อยู่ใน YouTube เนี่ยเดาผมไว้ดิผมเป็นผมเป็นวิญญาณนะเดาว่า
ใครจะไปกล้า
ยูทูบเบอร์
ช่องอะไรอ่ะช่องอะไรอ่ะช่องอะไรหรอ
อ่าช่องช่องฮีโร่เพจช่องฮีโร่เพจ
เชื่อละ
อ่ะเดามาดิ
ไม่เชื่อละ ไอ้ไอ้นี่เริ่มจริงเหรอ
เออ เฮ้ยได้ผลน่ะ
มั่วแล้วอันนี้มั่วแล้วไม่ใช่ฮีโร่เพชรละ
เออเอ้ยอำนาจฮีโร่เพชรแม่งดีว่ะ โอ้โห แบบโอ้โหตื่นเต้นนะเนี่ย เมื่อกี้สีเอ่อสี สีซากุระนะครับเป็น เอ่อเป็นคนที่ เอ่อส่งพี่ออกจากยานไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเฮ้ยเหลืออีกสองตัวนะเอาจริง เออนี่ไงอันดับแรกตรวจร่างกายแล้วก็ห้องปฏิกรณ์ เออ ห้องปฏิกรณ์ก่อนเลยลูกเรือน่าจะยังไม่มานะ วิ่ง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 ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค โอเคครับ ไม่เสี่ยงครับกดปุ่ม <laughs> โหวตพี่ออกรับสองไม่ได้หรอกน้อง
เอ๊ะวิญญาณกดปุ่มได้ไงอะ
เราเราเราเหลือสแกนนะ
เออเออวิญญาณมันกด วิญญาณมันกด
กดได้ค่ะกดได้กดได้
เราเหลือสแกนหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน ไอซีอาไอซีที่โบสถ์น่ะมันเป็นยูทูบเบอร์ผมเคยดูช่องมัน
<laughs> ผมเคยอยู่ช่องมัน
เรียกมันเลยเหรอ
ตัวจริงก็มี
เออ
เห็นแล้วเนี่ย search แล้วเนี่ย
พี่
search แล้วเนี่ยเจอเจอด้วย
ตอนมันตายน่ะ
ใช่
ไหนเจอเจอว่าอะไร
ใช่มันเป็น
คือเจอว่าอะไรหรอ
ยูทูบเบอร์
ใช่ มันเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่อยู่ที่มันเป็นยูทูบเบอร์เคยดูช่อง
จำไว้นะเผื่อแบบเอ่อยูทูบเบอร์ท่านอื่นจะ เอาเทคนิคของพี่ไปใช้นะก็ทำแบบนี้เลยเอ้ยผมเป็นยูทูบเบอร์ดาวผมออกได้จะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย โหรอบนี้เกิดไกลเนี่ย อันนี้อันตรายนะเนี่ย อือคนเยอะซะด้วยนะ ยังไม่รีบยังไม่รีบยังยัง เนี่ยมันโหดักท่อเลยนะเหมือนรู้อ่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวแม่งระเบิดท่อโอ้โหวิญญาณกู เออว่ะลืมไปนี่ว่ะเรามีหัวทีวีนี่เองถ้าใส่หัวทีวีไปอ่ะยังไงก็โดนปาดแน่นอนเป็นคนแรกเชื่อพี่เพราะงั้นเนี่ยการเล่นเป็นวิญญาณอ่ะดีที่สุดแล้วที่จะหัวทีวีไป ตานี้ก็มีช่างประปามีนักล่าฆ่าหัวแล้วก็มีวิญญาณ มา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  อยากโดนปาดอ่ะ ที่เดิมเลยนะที่เดิมอยากโดนปาดจังเลยอ่ะ นักล่าอยู่ไหนนักล่าอยู่ไหน ปาดอร่อยสิเพื่อนปาดเราเลย เอ้ยปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว จัดการเลยเพื่อนปาดเราเลยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ข่าวนะ เมื่อกี้ข่าวเป็นนะครับ ชัดเจนเลยนะชัดเจนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นี่เป็น อ่าเราเป็น hunter นะเมื่อกี้เราเห็นคนที่ปาดไอ้สีสีเหลืองอะไม่ได้สีสีเขียวอ่อนอะ คือบทเรามาเราเป็น hunter เดี๋ยวเราจะยิง ไม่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 คือคือตอนนี้ไม่มีโจ๊กนะคืออันนี้
ไม่เป็นก่อน
อ่ะเรารู้เรารู้ว่าใครเป็นเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยโหวตเรามาเราจะยิงมันให้ดู อ่ะโหวตตัวเอง <laughs> อ้าวเข้าทาง เข้าทางครับเข้าทางบอกเลยเข้าทางครับบอกเข้าทางบอกเลยฮะ <laughs> เรียบร้อยครับ วิญญาณออกไปแล้ว โอเคต้องรีบดูนะ ซ่อมเกราะ ที่ห้องหลังแล้วก็ เออปรับจูนอุปกรณ์แยกไฟที่ห้องไฟฟ้านะครับ เรามี quest ที่ตรงนี้ โอเค หลบก่อนนะเพราะว่าไอห้องไฟฟ้านี่คืออยู่ไกลจัดเลย เราต้องนิ่งไว้นิ่งไว้ เนียนๆนะถ้าเราอยู่นิ่งๆคือสีมันจะจาง ไม่กล้าวิ่งไปอ่ะค่อยๆไปดีไหมนะ ค่อยๆไป เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ วิ่งไปดีกว่าเรามีปุ่มนะ ถ้าใครจะชนเราก็กดได้เลย มีใครเห็นวิญญาณตัวน้อยตัวใจดีไหม อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ค่อนข้างอันตราย ยังยังยังคือคือรอดอยู่รอดอยู่ โอเค วู้เสี่ยววาบเลย ดูนี่ใครพูดอะไรบ้างเนี่ยฟังเสียงดีกว่า
ผมออกเลย ออกเลยไม่เกียจเลยแล้วผมออกเลย
มึงเป็นไร โวย
โชคดีนะตอนนี้ไม่มีโจ๊ก ถ้ามีโจ๊กน่าจะผวาไปอีกนานอะ อือหือ เอาละ รอคูลดาวปุ่มเราเสร็จก่อนนะ เรามันเนียนๆที่เดิมก่อน เอ๊ะวิญญาณแม่งเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะเอาจริง โอเคไอ้ปุ่มเราพร้อมแล้วจะมาชนพี่เหรอครับอดทนไปน้อง
สีแดงพอจะเดินเข้าไปใกล้แม่งกด report เอาน้ำเงินไปก่อนค่ะ คุณพูดคำไม่สุภาพเพราะเอาน้ำเงินไปก่อน
ไว้แตกรัวๆเลยนะ ไว้เดาผิดนะเนี่ย Hunter ยิงใครนั่นน่ะ อ้าวแฝงยังอยู่นะไอ้ข่าวยังอยู่ ลูกเรือแตกสี่นะครับกดปุ่มทีเดียว โอเค โหเราก็เกิดไกลซะด้วย รีบไปดีกว่า วิ่ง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  เราเหลือปุ่มอีกแค่สองปุ่มนะ เราต้องไปที่เอ่อห้องไฟให้ได้ สามสองหนึ่งโอเคเฮ้ยกดปุ่ม คือขอได้ไหมไปเกิดแบบ เออแถวแถวแบบห้องกล้องก็ได้ห้องไฟก็ดีเลย เออเกิดแต่ละที่ที่แบบไม่ไหวเลย
สีแดงมันตีนมาก
อะไรไม่ได้กวนตีดิก็ทำเพื่อตัวเองอะ ต้องรอแฝงช่วยนะเป็นอย่างนี้แล้วอะ คือไกลมากอะคือไกลจัดอะแต่ละที่ ทิ้งระเบิดไปเนี่ย เราไม่มีปุ่มช่วยแล้วนะ ต้องรอแฝง เออ ไอ้ม่วงม่วงอยู่ด้านซ้ายนะ ไม่รู้จะไปยังไงดีอะรอดีกว่าไหม คือรออะคือต้องทำได้แค่รออะ ปุ่มก็ใช้หมดแล้วด้วย ปรับจูนอุปกรณ์แยกอ่ะอูอยู่ตั้งไกล เอ้ยทำออกซิเจน โอเค โอเคครับโอเคครับขึ้นไปดีไหมเนี่ยหวานๆนั่นน่ะ เผื่อมีคนวิ่งมาแล้วท้ายโอเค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  ไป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  ขอร้อง ขอกูเฉิดกูจะเฉิดตานี้ โอ้กูจะเฉิดโอ้คนกำลังไปฝั่งขวาโอ้ตายอีกแล้วไอ้ไอ้ข่าวแม่งปาดกับดักอะครับ แฝงเหลือสองตัวนะคือแฝงปาดอีกแค่หนึ่งตัวเราแพ้เลยนะเนี่ยเกมจบเลยนะ โอเคเราต้องทำยังไงเราต้องรีบแล้วนะ เอ้ยสวยครับเกิดห้องไฟอย่างนี้ ไปแล้วครับตับปั๊บ โอ้ยโอ้ย นิ่งไว้ หลบ หลบ ทัน ทัน จากไปอย่างสงบนิ่งครับวิญญาณดวงนี้
เฮ้ย อีกหนึ่งผลงานที่ยิ่งใหญ่
เอาจริงนะครับบทบาทวิญญาณก็ เป็นบทบาทที่ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ และก็ แบบมันที่สุดแล้วตั้งแต่พี่เล่นมานะเพราะแบบมันต้องแบบเสี่ยงแล้วก็แบบ <laughs> ต้องลุ้นนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย